ขอบสนาม ManU FC วันนี้ เป็นที่น่าจับตามองว่ากระแสข่าวระหว่าง เจดอน ซานโช ปีกคนเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับแมนเชสเตอร์มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆตลอดช่วงที่ผ่านมา หลังจากที่ปีศาจแดงกาหัวเขาเป็นการเสริมทัพเบอร์หนึ่ง โดยลือว่าซานโชอยากเข้ามาร่วมกับทีมแมนยูเหมือนกันด้วย ตอนแรกทีมของโอเลกุนนาร์โซชาดูเหมือนจะมีความหวังน้อยสุดๆที่จะปิดดีลได้ เพราะลือว่าดอร์ทมุนด์อยากได้ข้อเสนอสูงถึง หนึ่งร้อยเก้า ล้านปอนด์เพื่อแลกกับการขายแข้งวัย ยี่สิบ ปี ขณะที่แมนยูไนเต็ดยืนการเสียงแข็งว่าไม่พร้อมจ่ายเงินสูงขนาดนั้นแบบก้อนเดียว อย่างไรก็ตามเมื่อไม่นานนี้แมนยูไนเต็ดดูเหมือนมีความหวังในการล่าตัวซานโชหลังจากที่ The Independent สื่อของอังกฤษระบุว่าดอร์ทมุนด์พร้อมรับข้อเสนอแบบที่ได้เงินสดทันทีก่อน หกสิบ ล้านปอนด์ ส่วนที่เหลือให้แมนยูใส่เป็นค่าเงื่อนไขต่างๆ ที่จะทำให้สุดท้ายแล้วจำนวนเงินรวมเป็น หนึ่งร้อยเก้า ล้านปอนด์ ซึ่งดูเหมือนไม่น่าที่จะเป็นข้อเสนอที่ยุ่งยากเกินไปสำหรับแมนยูไนเต็ด ถึงกระนั้นคำถามเกี่ยวกับซานโชและแมนยูไนเต็ดตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา คือถ้าหากดีลนี้เกิดขึ้นได้จริงๆ แล้วล่ะก็ซานโชจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนใครในแนวรุกของแมนยู ที่ปัจจุบันประกอบด้วย มาคัส แรชฟอร์ด อองโตนี่ มาซิยา และเมสัน กรีนวูด เพราะซานโชคงไม่ได้เข้ามาเป็นเพียงตัวสำรองแน่ๆ เมื่อพิจารณาถึงการคุณภาพของเขาเหนือกว่า สาม แนวรุกของแมนยูไนเต็ดในตอนนี้อย่างเห็นได้ชัด แน่นอนมองผิวเผินแล้วคนที่ควรจะต้องหลุดจากตัวจริงแบบไร้ข้อโต้แย้งคือกรีนวูด โทษฐานที่เขาเพิ่งอายุเพียง สิบเจ็ด ปี จนทำให้ประสบการณ์ยังถือว่าน้อยกว่าคนอื่นๆ แถมจริงแล้วฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ก็เพิ่งเป็นซีซั่นแรกที่กรีนวูดได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องแบบเต็มตัว จนทำให้ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว สี่สิบเจ็ด นัดในทุกรายการ ตรงข้ามกับซีซั่น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ได้ลงเล่นเพียง สี่ เกมจากทุกรายการอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามถ้ามองถึงเรื่องตำแหน่งและความจำเป็นแล้ว กรีนวูดก็อาจจะควรเป็นหนึ่งในสามแนวรุกตัวจริงของแมนยูมากกว่าแรชฟอร์ดและมาซิยานเหมือนกัน เพราะระบบ สี่ สาม สาม ที่โซชาชอบใช้ในตอนนี้มันจำเป็นต้องมีกองหน้าตัวเป้าตามธรรมชาติหนึ่งคน และกรีนวูดคือคนที่เหมาะสมกับบทบาทนี้มากกว่า สองรุ่นพี่ของเขา โซชามักจะชมกรีนวูดมาตั้งนานแล้วว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ยอดเยี่ยมมากๆ และซีซั่นนี้แข้งวัย สิบเจ็ด ปีก็พิสูจน์ให้เห็นถึงเรื่องนั้น จากการที่เขามีจังหวะจบสกอร์ที่เฉียบขาดจนทำไปแล้ว สิบเจ็ด ประตู โดยในจำนวนนั้นเกิดขึ้นในเกมพรีเมียร์ สิบ ลูกด้วยกัน จริงอยู่ว่าลีลาการกระชากลากเลื้อยและผ่านบอลของเขายังเป็นรองอีกสองคน แต่หากจะพูดถึงเรื่องกองหน้าตัวเป้าแล้วแล้วก็ คุณสมบัติแบบนั้นมันก็มีความสำคัญน้อยกว่าการจบสกอร์ สิ่งหนึ่งที่ตอกย้ำได้เป็นอย่างดีว่าวูดมีจังหวะจบสกอร์ที่ดีกว่ารุ่นพี่ ก็คือในฤดูกาลนี้เขามีเปอร์เซ็นต์การยิงตรงกรอบในพรีเมียร์สูงถึง ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากมีจังหวะยิง สามสิบแปด ครั้ง และเป็นการยิงตรงกรอบ ยี่สิบ หน ขณะที่มาซิยาทำได้ สี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังยิงตรงกรอบ สามสิบแปด ครั้ง จากจำนวนการยิงทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า หน ส่วนแรชฟอร์ดน้อยที่สุดทั้งสามคนด้วยจำนวน สี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยเขายิงตรงกรอบไป สามสิบแปด ครั้ง จากโอกาสทำประตู แปดสิบสี่ รอบ นอกจากนี้อัตราการทำประตูต่อการยิงตรงกรอบของกรีนวูดก็สูงมากๆ ที่จำนวน ศูนย์จุดห้าศูนย์ หรือก็คือครั้งหนึ่งที่เขายิงตรงกรอบนั้นมันกลายเป็นประตูได้ ขณะที่มาซิยาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า ส่วนแรชฟอร์ดทำได้เพียง ศูนย์จุดสองเก้า เท่านั้น ทำให้กรีนวูดเหมาะมากๆกับการเป็นกองหน้าตัวเป้า ที่จะรอจบสกอร์จากการเปิดบอลของเพื่อนร่วมทีม ไม่ว่าจะทั้งทางบรูโน่ เฟอร์นันเดส กองกลางตัวรุกที่มีความสร้างสรรค์ในการเล่นสูง ปอล ป็อกบาที่วางบอลยาวได้ดี ถ้ายังไม่ย้ายไปไหนซะก่อน รวมถึงจากซานโชที่เป็นจอมแอสซิสต์จนถึงขั้นที่ทำ สิบหก แอสซิสต์ในศึกบุนเดสลีกาฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา จริงอยู่ที่ว่าในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ กรีนวูดถูกใช้เป็นตัวริมเส้นฝั่งขวาเป็นส่วนใหญ่ ในตอนที่เล่นในทีมชุดใหญ่ แต่ตำแหน่งที่เขาถนัดมากที่สุดจริงๆแล้วคือกองหน้าตัวเป้า อย่างฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เขาก็สามารถทำประตูในเกมระดับเยาวชนได้ถึง ยี่สิบหก ลูก จากการลงเล่น ยี่สิบหก นัด ก็นับว่าทัวร์นาเมนต์ระดับเยาวชน และแทบทุกประตูเหล่านั้น ก็เกิดขึ้นในตอนเขาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า ไม่ใช่ตัวริมเส้น ในเมื่อตำแหน่งหน้าเป้าเป็นของกรีนวูด ส่วนปีกซ้ายหนึ่งจะถูกซานโชจองเอาไว้แล้วนั้น แนวรุกของแมนยูก็จะเหลือที่ว่างเป็นตัวริมเส้นอีกหนึ่งตำแหน่ง ที่เดียวเท่านั้นที่แรชฟอร์ดกับมาซิยานต้องชิงชัยกัน ในฤดูกาลล่าสุดมาซิยานมีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลเข้าเป้าดีกว่าแรชฟอร์ด ด้วยการทำได้ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแรชฟอร์ดทำได้ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงอยู่ถ้าดูที่เฉพาะการครองบอลจากริมเส้นเข้าไปในกรอบเขตโทษนั้น แรชฟอร์ดทำได้เยอะกว่าหลังจากทำได้ สี่ ครั้ง ในขณะที่มาซิยาทำได้เพียงหนึ่งครั้ง แต่ต้องไม่ลืมว่ามีหลายนัดที่มาซิยาถูกจับไปเป็นกองหน้าตัวเป้า จนทำให้เขาไม่มีโอกาสได้ครอบครองบอลได้มากตามไปด้วย ยิ่งไปกว่านั้นจนถึงตอนนี้มาซิยาก็ดูจะมีความคงเส้นคงวามากกว่าแรชฟอร์ดนิดหน่อย แม้ว่าโดยรวมแล้วแรชฟอร์ดของทั้งคู่จะมีช่วงขึ้นๆลงๆเยอะพอๆกันก็ตาม แถมมาซิยานยังเลี้ยงบอลได้ติดเท้ากว่าแรชฟอร์ดนิดหน่อย หลังจากที่เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแรชฟอร์ดทำได้เพียง ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ติดแค่บางครั้งเขาเห็นแก่ตัวไปหน่อยก็ตาม สรุปถ้าไม่คำนึงถึงเรื่องประสบการณ์กรีนวูดในตำแหน่งหน้าเป้า โดยที่มีซานโชกับมาซิยาคอยทำเกมตรงริมเส้นน่าจะเป็นแนวรุกที่ดีที่สุดของแมนยูไนเต็ด ในกรณีที่ได้ซานโชมาร่วมทัพ พวกเขาจะมีคนทั้งคนจบสกอร์ได้เฉียบคมทั้งสองเท้า แบบกรีนวูด มีตัวริมเส้นที่จบสกอร์และเปิดบอลได้อย่างซานโช รวมถึงคนที่เลี้ยงบอลได้ดีและยังยิงได้น่าพอใจในระดับหนึ่งอย่างมาซิยานอีก นั่นหมายความว่าแรชฟอร์ดคือคนที่อาจจะต้องควรหลุดออกจากตำแหน่งตัวจริงมากที่สุด ไม่มีใครปฏิเสธว่าเขาเป็นคนที่มีความเร็วสูง มีความพยายามที่ดี จบสกอร์ได้น่าพอใจ แต่เมื่อเปรียบเทียบภาพรวมของทีมแล้วนั้น เขาจำเป็นต้องพัฒนาให้ได้ดีกว่านี้ หากไม่อยากจะเสียตำแหน่งตัวจริงของทีมไป มาที่ข่าวสุดท้าย เดอะซัน สื่อดังของอังกฤษออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงถึงความต้องการที่จะได้แคสเปอร์ ชไมเคิลของเลสเตอร์ มาเฝ้าแถวแทนดาบิด เดเคอา แม้ว่าที่ผ่านมายอดทีมแห่งเมืองแมนเชสเตอร์จะตกเป็นข่าวกับนายทวารหลายราย โดยเฉพาะยานโอบลักของแอตเลติโกมาดริด ที่มีค่าฉีกสัญญาถึง หนึ่งร้อยเก้า ล้านปอนด์ แต่ล่าสุดปีศาจแดงกำลังเล็งไปที่แคสเปอร์ ชไมเคิล ลูกชายของปีเตอร์ ชไมเคิล ตำนานด่านสุดท้ายของทีม เป็นอีกทางหนึ่งเลือก เนื่องจากมือเกาวัย สามสิบสาม ปี มีค่าตัวที่ถูกกว่า แม้ในฤดูกาลหน้าโซชายังจะมีดีนเฮนเดอร์สันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหลังจากปล่อยให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืมไปใช้งานและโชว์ฟอร์มได้ดี แต่รายงานระบุว่าโซชายังเหมือนไม่ไว้ใจตัวเฮนเดอร์สันเท่าไหร่นัก สำหรับ เด เค อาร์ วัย ยี่สิบเก้า ปี แม้เพิ่งต่อสัญญาระยะยาวอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แต่ที่ผ่านมาไม่สามารถรักษาฟอร์มได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงพลาดจังหวะง่ายๆด้วยเช่นกัน ฝากกดติดตามกด Subscribe ขอบสนาม ManU FC ด้วยนะครับ